นี่
อยู่ไปไหน
ซี อี โอ ร้านอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะคะ นี่
เข้าไปอยู่ใหม่
ซี อี โอ ร้านบอยไบนี่ค่ะทำอะไรคะ
แพ็คแฮนด์ครับ มาเลย
นี่
เรื่องแฮนด์เยอะมาก นี่
ระบบไปเยอะ
ดูดิออเดอร์แฮนด์เนี่ยแฮนด์มงกุฎเนี่ยดูดิออเดอร์แฮนด์เนี่ยเป็นปึกเลย
โอ้โห
นี่
โคตรเยอะเลย
ใครสนใจนะแฮนด์มงกุฎใส่ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ มาเลย จัดได้เลยนะครับ ราคาถูกมาก
นี่เลย ซี อี โอ ร้านอื่นทำอะไรไม่รู้แต่ ซี อี โอ ร้านนี้แพ็คของค่ะ <laughs> ลูกน้องไม่นอนใช่ไหม
งานครับลูกน้องไปนอน อืม
นี่มาแล้วลูกน้องอ่ะ
แค่นี้ใช่ปะ
ปีใหม่ไม่หลับไม่นอน
อืม ไม่ใช่อยาก
มีเรื่องให้นอนไม่หลับ <laughs> ทำอะไรคะพี่บีม
พ่อโทรมาค่ะ มาดูออเดอร์ดิ
เยอะไหม
ให้ซี อี โอแพ็คเดี๋ยวซี
ฮัลโหล
อี โอไม่มีอะไรทำ
ทำไร หรอทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ แพ็คโอ้โห ออกรัวๆ นี่ขนส่งมันมารับไปแล้วรอบนึงอะเนี่ย
จะชวนไปกินข้าวสักหน่อยเออไม่ต้องชวนแล้วอิ่มแล้ว
นี่